ขออนุญาตถามถึงโปรเจกต์วันนี้ก่อนเลยครับเริ่มที่เจ้าของโปรเจกต์ก่อนเลยครับสองคน
ครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมเรามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ newtamins นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ครับผม
Maxi Plus ครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Booming Boss นะครับ Presented by newtamins ครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็จะมองบอสเนี่ยเตรียมโชว์มาให้แฟนๆได้เห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขอถามในผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ newtamins เป็นยังไงครับสำหรับคำว่า newtamins
จริงๆแล้วเนี่ยnewtamins นะครับก็คือมันเป็นส่วนผสมกันแล้วกันครับระหว่างแบบ New Generation นะครับเป็น New แบบยุคใหม่นะครับร่วมกับวิตามินนะครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
newtamins ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยก็คือ Maxi Plus นะครับซึ่งเจ้าตัว Maxi Plus นะครับก็คือเป็นวิตามินผิวกระจกเนี่ยแหละครับที่เราทำออกมาเพื่อที่จะช่วยดูแลผิวของคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเหมือนที่โปได้แจ้งไปตอนแรกว่าไม่มีเวลาแบบด้วยไลฟ์สไตล์นะครับก็เลยรู้สึกว่าพยายามทำใน1เม็ดเนี่ยให้มีในเรื่องของการดูแลผิวกระจ่างใสลดสิวชะลอวัยต่อต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ครับคือเรารวมไว้หมดในเม็ดเดียวมันก็จะประหยัดเวลาที่เราต้องแบบว่าไปกินวิตามินหลายๆเม็ดอย่างเงี้ยแหละครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกน้องบอสมา
ทำไมถึงเลือกน้องบอสเอาจริงๆตอนแรกอ่ะคือเยียต้องการพรีเซนเตอร์ที่เป็นผู้ชาย
อืม
แล้วเหมือนเยียรู้สึกว่าเอ้ยเยียทำกับน้องบอสอะค่อนข้างบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าบอสเนี่ยสามารถ present กับ branding ของเราได้แล้วผิวน้องดีมากๆครับผมแล้วก็ได้มีการให้น้องเนี่ยได้ทดลองกินก่อน
ใช่ครับ
น้องกินจนหมดแล้วรู้สึกเฮ้ยน้องทดลองกินจริงแล้วคือเห็นผลคือคนรอบตัวน้องก็เริ่มทักว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังทำไมแบบดูกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้มีการคุยกับน้องบอสว่าเอ้ยสนใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันไหมของแบรนด์ newtamins น้องก็บอกโอเคครับน้องบอสสนใจเราก็ได้มีการแบบให้น้องมาทำกับแบรนด์ของ newtamins
ครับ
ความรู้สึกบอสแล้วล่ะครับลูก
ครับผม
เป็นไงครับพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกด้วยกับเรื่อง newtamins ด้วย
ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่นิวเยียร์กับพี่โบทนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวด้วย
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเอาจริง ๆ คือ อย่างที่พี่นิวเยียร์บอกไป คือเรารู้สึกว่าเราทานวิตามินตัวเนี้ยแล้วมันเห็นผลกับตัวเราจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรารับแล้วกันเพราะว่าเราเป็นคนที่ลองใช้เองด้วย
มันเห็นผลอะไรที่ชัดเจนมากของบอสหลังจากที่ได้ทดลองทานมา
ที่ชัดเจนใช่ไหมครับผมคือปกติแล้วอ่ะ เวลาผมทำงานใช่ไหมเวลาพักผ่อนมันก็จะน้อยลงด้วยเนาะต้องนอนดึกบ้างอะไรบ้างทานข้าวไม่เป็นเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับผมคือก็จะมีปัญหาผิวแบบผิวแห้งบ้างหรือผิวไม่ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ลองทานวิตามินของพี่นิวเยียร์
อืม
นะครับผมแล้วก็ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเองเช่นออกกำลังกายแล้วก็
ใช่ครับ
พักผ่อนนอนหลับแล้วการดื่มน้ำให้เยอะอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ดื่มน้
เราทำควบคู่ไปมันเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยแล้วหน้าผมก็แบบ อย่างที่พี่นิวเยียร์บอก
ำดูไบรท์ขึ้น
ดูมีออร่าใช่
ดูไบขึ้นดูมีออร่าขึ้นแล้วก็
ถึงแม้ทำงานหนักแต่หน้ายังไม่โทรมครับ
ครับ
ใช่
ผม
ใช่ครับ
โอ้ใช่ครับ
ทีนี้พอได้มาทำงานกับทาง สองคนแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่บอกกันได้ว่าจะมาแบรนด์
ครับผม อ๋อจริงรู้สึกสนุกมากเลยครับผมทำงานคือพี่โบกับพี่นิวเยียร์เนี่ยเขาก็จะแบบเป็น เขาจะ take care เนาะดูแลเราแบบดีมากๆเลยครับผมจะถามว่าเอ้ยน้องบอสอยากได้อะไรไหมน้องบอสติดต่รงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ครับ
ครับผมรวมถึงในภาพของ การทำโชว์ในวันนี้ด้วยครับก็จะถามว่าเอ้ยเพลงนี้โอเคไหมทำโชว์อย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีใจมาก
เมื่อกี้พูดบนเวทีเมื่อกี้มีบนเวทีแย้มมาที่นึงว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษต่อไปกับบอสอีก
ใช่ ใช่ครับก็คือจะเป็นโปรเจกต์ของแคมเปญของแบรนด์
ครับ
newtamins ที่ทำกับน้องบอสนะครับผมก็คือจะมีการแบบไปทริปกันนะครับผมของน้องบอสชื่อทริปว่า
บอสยู
Boss See You นะครับผมก็จริงๆรอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ผ่านทาง Instagram newtamins แล้วก็ X Twitter นะครับผม newtamins @th ครับ
จริงๆถ้าเกิดมีคนสนใจเรื่องวิตามินจะสั่งซื้อหาซื้ออะไรได้ที่ไหนครับ
สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง IG newtamins นะครับผมหรือสั่งซื้อผ่านทาง Line Shopping หรือว่า Line @นิวตามินได้เลยนะครับผมก็จะมีแอดมินคอย support นะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ
ครับ
ราคานี่สัมผัสได้ง่ายไหมฮะ
สัมผัสได้ง่ายครับผม
ทำมาไม่ง่ายครับผมเข้าถึงง่าย
แล้วก็จะบอกว่าผลลัพธ์อะมันดีผลลัพธ์เหนือกว่าราคา
จริงครับ
ครับ
ใช่ครับจริงครับอันนี้รับประกัน
ใช
อ่ะงั้นว่าบอสถ่ายทีลูก
่
ครับผมก็อยากจะฝากวิตามินแม็กซีพลัสด้วยนะครับผมวิตามินสำหรับคนรุ่นใหม่ครับ ฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณคร
คร
ขอบคุณคร
ับผมครัับ
บขอบคุณครับ